มาแล้วกับ cuktech ba652u หรือ cuktech 10 Fusion นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ 2 ระบบคือ AC และเป็น power bank ในตัวด้วยนะครับ ก็ความจุอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์นะ สามารถใช้งานได้ และก็มีสาย USB 6A แถมให้ในกล่องนะครับ ก็รองรับชาร์จเร็วปกติ แต่รุ่นนี้เนี่ยเทียบกับ PB 100P ซึ่งหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีความหนาบางแตกต่างกันอย่างที่เห็นเลยนะครับ ตัว body ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ คือรุ่นนี้ออกแบบดูดีจริงๆนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ LCD 1.3 นิ้วสามารถแสดงผลได้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวและคมชัดนะครับ มี LED วิ่งตอนเสียบชาร์จด้วยนะครับสำหรับพอร์ต USB ก็มีให้ 2 ช่องเป็น Type C ทั้งคู่นะครับ โดยช่องหนึ่งจะรองรับทั้ง Input และ Output นะ ตัวนี้สามารถเสียบปลั๊ก AC ได้มีขาแบน built-in ด้านหลังสามารถพับเก็บได้นะครับ และสามารถเสียบไฟบ้านเข้าได้โดยตรงนะครับ สูงสุดที่ 65 วัตต์ และจะมีตัวหน้าจอขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราเสียบเข้ากับตัวปลั๊กของไฟบ้านนั่นเองนะครับ และรองรับการชาร์จแบบ pass through ก็คือเราเสียบไฟบ้านแล้วก็เสียบเข้าตัวมือถือได้เลยนะครับ สามารถทำตัวเป็นหัวชาร์จได้แหละครับ แล้วก็มี Turbo Charge ซึ่งจ่ายไฟผสมกันทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ AC นะครับ สูงสุดที่ 120 วัตต์สำหรับสมาร์ทโฟน Xiaomi และ POCO แน่นอนครับ สามารถเสียบ 2 ช่องพร้อมกันสูงสุดที่ 67 บวก 67 วัตต์ ซึ่งจ่ายไฟพร้อมกันนะครับ เพราะมันเสียบปลั๊กไฟบ้านอยู่ แล้วก็รองรับมาตรฐาน CCC ของจีนด้วยนะครับ และของไทยก็ได้มอกด้วยเนาะ สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้นะครับที่ 33.3 วัตต์ per hour นะครับ สามารถชาร์จ Samsung ได้สูงสุด 45 วัตต์สำหรับมาตรฐาน AFC 2.0 นะครับ ตามนี้เลยสำหรับใครซื้อไปใช้นะครับ แน่นอนว่ารองรับ PD รองรับ MacBook สูงสุดที่ 65 วัตต์ แล้วก็ชาร์จ iPhone ที่ 30 วัตต์นั่นเอง นี่คือภาพรวมของ cuktech 10 Fusion นะครับ หรือ BA652U ก็รีวิวกันสั้นๆประมาณนี้นะครับ ราคาไทยอยู่ที่ 3,299 บาท อันนี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดนะครับ เก็บส่วนลดก็ได้อยู่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ สนใจกดผ่าน YouTube Shopping มุมซ้ายล่างของคลิปได้เลย เก็บโค้ดส่วนลดผ่อนได้นะครับ ก็ลองดูกันได้ นอกจากนี้ cuktech เขายังมีอีกหลายรุ่นมากๆนะครับ ผมมีของเต็มบ้านแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันเรื่อยๆครับ